สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงที่เข้ามา รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอพลังงานชาวราศีเมถุน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะ สี่ไม้เท้านะคะ ความสนุกสนาน การเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Sun งดงามมากๆ เมถุนนี่คือคุณ สี่ไม้เท้า คุณกำลังที่จะได้ อยู่ในช่วงเวลา timing ของการ นัดเจอ นัดพบนะ หรือว่าความสนุกสนานการเฉลิมฉลองที่เกิดขึ้น งานนะคะ หน้าที่การงาน การงานปาร์ตี้ สังสรรค์รื่นเริงนะคะ ความสนุกของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นแหละ เพราะว่าคุณกำลังได้รับชัยชนะ คุณกำลังได้รับข่าวดี สิ่งที่คุณรอนะคะกำลังที่จะได้ยินข่าวดีมาถึงกำลังที่จะได้ เติบโตในหน้าที่การงานนะคะ ไปสู่ความมั่นคง หรือว่ากำลังที่จะได้มีเกณฑ์ไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ มีช่วงเวลา timing สิ่งดีๆกับตัวเอง แต่ The Moon The Sun เกิดขึ้นค่ะทุกคน ไพ่ Major Arcana สัญญาณของคุณชาวราศีเมถุน บางอย่างกำลังผลักดันให้คุณออกไปสู่ความสนุกสนาน สู่แสงสว่างในชีวิต สู่กิจกรรมใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆในชีวิต เพราะนี่คือภายในของคุณเรียกร้อง ความสนุกสนาน ความตื่นเต้น ความเร้าใจ passion หรือความฝันใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ หรือว่าแบบต้องการกระตุ้นพลังงานในตัวเองนะ เพราะว่าเกิด The Moon เกิดขึ้น คุณอาจจะรู้สึกว่า มีอะไรบางอย่างที่อึดอัดนะคะ หรือว่ารับรู้อะไรบางอย่างที่เป็นสัญชาตญาณบางอย่างได้ เช่นอารมณ์น้อย อารมณ์เบื่อ อารมณ์ที่มัน เป็นอะไรที่ดิ่งอยู่ในใจนะ อาจจะเป็น บางอย่างของ คำตอบที่อยากจะได้รับ หรืออะไรบางสิ่งที่รอคอยนะคะ ความ ไม่สบายใจ หรือว่าอะไรเรื่องราวบางอย่างที่มันอึมครึมนะคะ ที่เกิดขึ้นแต่ The Sun ค่ะทุกคน เดี๋ยวมันจะผ่านไป มันอาจจะเป็นช่วงเวลาจังหวะ บางสิ่งของชีวิตที่มันอาจจะมีเมฆที่มาบดบังแสงสว่างนะคะ ทำให้ดู ขมุกขมัวอะไรแบบนี้นะคะ แต่เมื่อมันเป็นอะไรที่ชั่วคราว เดี๋ยวมันจะผ่านไป สิ่งนั้นเมื่อมันผ่านไป มันคือความสดใส คือความสนุกสนานของชีวิต คือแสงสว่างในชีวิต คุณจะมองเห็นทาง นั่นคือสติค่ะ มีสติ มีสมาธิกับตัวเองเสมอ อย่าเชื่อใจ อย่าไว้ใจใครง่ายนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไร คุณกำลังเดินตามความฝันของคุณ เดินตามความสำเร็จของคุณนั่นเอง ไม่ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือ The Sun ชีวิตใหม่ ทุกอย่างเปิดทางให้คุณแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังเดินหน้าไปสู่การเฉลิมฉลอง กำลังซื้อบ้านกำลังวางแผนซื้อรถกำลังที่จะเก็บเงินนะคะ เก็บเงินเพื่อที่จะสร้างความสำเร็จเติบโตในวันข้างหน้า แน่นอนคุณจะต้องผ่านอุปสรรคต่างๆนานามากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไร อาจจะเป็นอารมณ์ของตัวเองด้วย อยากได้นู่นอยากได้นี่นะคะ ก่อนที่จะถึงความสำเร็จในจุดใหญ่นั้น แต่ว่า The Sun ค่ะทุกคน มีอะไรบางอย่างที่ท้าทายคุณอยู่นะ คุณกำลังจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต คุณกำลังจะมีโชคดีข่าวดีเข้ามาในชีวิตแน่นอนเลย สวยงามมากๆ แต่บางอย่างก็เรียกได้ว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้มีความฝันใหม่ๆนะคะ ขยับขยายทำธุรกิจ หรือว่ามีกิจการของตัวเอง เปิดร้านเล็กๆอะไรแบบนี้ หรือว่าคุณกำลังรู้สึกว่าอยากที่จะออกไปจากจุดนี้ได้แล้ว รู้สึกว่ามันอึดอัดเหลือเกินนะคะ อยากที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง เมื่อ The Sun เกิดขึ้นแล้ว คุณจะเห็นแสงสว่างในตัวเอง คุณจะเห็นคำตอบ คุณจะเห็นเส้นทางใหม่ๆของชีวิต คุณกำลังที่จะ ได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็น ได้โอกาส ได้รับความสำเร็จ ได้ยินข่าวดีที่คุณไม่เคยได้ยินนะคะ มันอาจจะเข้ามาเป็นโอกาสจังหวะ timing เข้ามาหาคุณนั่นเอง ชาวราศีเมถุนนะคะ หรือคุณกำลังที่จะแบบสละโสดออกเดทนะคะ พบเจอความรักคนรักกันเองในช่วงเร็วๆนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นภายในปีนี้ที่คุณโฟกัส กับความรักหรือว่าการมั่นหมายขยับสถานะความสัมพันธ์หรือว่าออกเดทครั้งแรก ชาวราศีเมถุนสวยงามมากๆ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกมาดูกันค่ะ The Emperor คุณกำลังเติบโตมากๆเลยนะคะ หน้าที่การงานความสำเร็จ คุณมีไฟมีพลังแห่งการทำงานนี่คือ ผู้นำความสำเร็จการเติบโต คุณกำลังมีการวางแผนในชีวิตอย่าง หนักแน่นหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณมีการวางแผนในชีวิตอย่างหนักแน่น แน่นอนสิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นกับคุณ The Emperor คุณต้องควบคุมอารมณ์นะคะ บางอย่างของตัวเองนะ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่าคุณวางแผนแล้วคุณจะไปต่อในสิ่งนั้นให้ได้ คุณกำลังเติบโต เติบโตหน้าที่การงาน ภาระหน้าที่ก็เยอะมากขึ้น ยิ่งเติบโตในช่วงอายุวัยก็ทำให้คุณรู้สึกว่า ยิ่งสามารถที่จะมั่นใจตัวเองมากขึ้น มั่นใจประสบการณ์ ความรู้ คุณวุฒิ วัยวุฒิ ความสามารถที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคน หรือว่าทำธุรกิจหน้าที่การงานที่เป็นตัวของตัวเอง เป็นเจ้านายตัวเองนะคะ มีความหวัง คุณมีความหวังแน่นอน คุณมี passion คุณมีความเชื่อ มีความศรัทธา จะทำให้คุณได้เติบโตประสบความสำเร็จ และเรียกได้ว่าคุณกำลังที่รอโอกาสครั้งใหญ่ที่จะเข้ามาในชีวิตเหมือนกัน อย่างที่บอกค่ะว่าถ้ารู้สึกอึดอัดไม่สบายใจอะไร หา passion ของคุณ หาความตื่นเต้น หาความเร้าใจให้กับตัวเองนะคะ Six of Cups สัญญาณบางอย่างถูกเปิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรัก หรือว่าเรื่องราวของใครบางคนที่หวนกลับมาหาคุณ อะไรที่มันเป็นบางสิ่งก่อนหน้านี้ที่อึดอัด ไม่สบายใจ หรือว่าเป็นคำตอบที่ยังไม่ได้รับ เมื่อ The Sun เกิดขึ้น คุณจะได้รับคำตอบ คุณจะเห็น คุณจะได้รับการติดต่อ คุณจะได้รับการได้พบเจอกับใครบางคนที่ไม่คาดคิด หรือว่าใครบางคนกำลังหวนกลับมาหาคุณ หรือว่าการพบเจอ หรือสานความสัมพันธ์บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง งดงามมากๆเลย เหมือนคุณกำลังรอคอยได้พบเจอกับใคร หรือว่าเฉลิมฉลองกับครอบครัวนะคะ หรือว่ากับเพื่อนแบบนี้เช่นกัน เหมือนคุณกำลังคิดถึงกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความฝันหรือว่าวัยเด็กของคุณด้วยนะคะ เก้าไม้เท้าราชินีดาบนะคะ ผู้ทรงงดงามมากๆเลยนะคะ และนี่คือสัญญาณของความสำเร็จจริงๆ คุณปกป้องหัวใจตัวเอง คุณมีขอบเขตในตัวเอง คุณรู้คุณต้องการอะไร คุณกำลังมีประสบการณ์บางอย่างที่หนัก ที่ ต้องอดทนนะคะ ข้ามสิ่งนั้นไปได้อย่างแน่นอนเลย แล้วเรียกได้ว่าประสบการณ์ของคุณจะทำให้คุณได้เติบโตมากๆ เพราะว่านี่คือคุณเชื่อในตัวเอง คุณเป็นเมถุน คุณเป็นพลังงานแห่งธาตุลม สัญญาณแรกคือธาตุไฟ นั่นคือความเป็นผู้นำความสำเร็จหน้าที่การงานที่กำลังจะเติบโต แล้วก็ความรับผิดชอบ แล้วนี่ความมุ่งมั่นมั่นใจของคุณ อิสรภาพของคุณ คุณต้องการอิสรภาพ คุณมีเหตุและผล และคุณรู้ว่าข้างในของคุณต้องการอะไร จิตวิญญาณของคุณต้องการอะไร สัญชาตญาณของคุณต้องพาไปในสิ่งไหน อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันทำให้เป็นการบั่นทอนจิตใจ หรือ ทำให้คุณรู้สึกว่าคิดมากกังวล แต่สิ่งนั้นทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะมองเห็นพลังบวก มองเห็นแง่บวกในเหตุการณ์นั้นๆ ในสถานการณ์นั้นๆ เพราะคุณกำลังปล่อยใจ ปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองให้ฟีลและโฟลว์ไปกับความรู้สึกของคุณ สิ่งใดที่ทำให้คุณมีความสุข อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความทุกข์ มีอุปสรรคเกิดขึ้น คุณสามารถมองเป็นแง่บวกนะคะ ในสิ่งนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วคุณจะแก้ไขอย่างไร เพราะคุณมีความฉลาด คุณมีเหตุและผล คุณมีความเชื่อ มุ่งไปยังวันข้างหน้า และนี่คือหนึ่งถ้วยความสุขของคุณ สัญชาตญาณของคุณ ที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข มีความ อุดมสมบูรณ์ในตัวเองนะคะ นำพาให้คุณได้เกิดเส้นทางใหม่ๆของชีวิต และทำให้คุณกำลังเดินตามหัวใจของคุณ กำลังเดินตามความรู้สึก ที่คุณรอคอยไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะคะ การเริ่มต้นใหม่ของความรักกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ เรียกได้ว่าคนโสดจะได้พบเจอเนื้อคู่ หรือว่าคนที่เข้ามาทำให้ได้สร้างมิตรภาพความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ แต่ก็ต้องใช้เวลาจริงๆ เพราะว่าคู่ของคุณเป็นคู่ที่ดีมากๆนะ เป็นคนดีดีจริงๆ ที่แบบว่าไม่ใช่คนที่เข้ามาทำร้าย เป็นคู่ที่เคยพบเจอกันมาแล้วในอดีตชาติที่ผ่านมา หรือว่าเป็นคู่ที่เข้ามาส่งเสริมกันและกัน ใครที่เป็นคนที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ ยังไม่เคยได้รู้จักกันมากพอ ใจเย็นๆที่จะเรียนรู้กับคนใหม่ๆไปก่อนนะคะทุกคน เพราะว่ามันต้องใช้เวลาแล้วก็ประสบการณ์จะทำให้คุณ เห็นความจริงของความสัมพันธ์ครั้งใหม่ และสัญชาตญาณของคุณจะรู้ได้ด้วยว่าใครคือคนที่คุณรู้สึกว่าใช่หรือว่าคนนั้นเป็นคนดีหรือไม่ดีนะคะ 1ถ้วย9เหรียญคุณกำลังประสบความสำเร็จ คุณกำลังได้ออกเดินทาง คุณกำลังได้อิสรภาพของชีวิต1ดาบ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ตัดสินใจบางอย่างในชีวิต7เหรียญใจเย็นๆนะคะ นี่คืออิสรภาพของคุณ คุณมีเกณฑ์ได้ออกเดินทาง การเดินทางต่างประเทศ เดินทางรอบโลก หรือว่าคุณกำลังที่จะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างใหม่ๆของชีวิต หรือว่าคุณกำลังที่จะใช้สิ่งที่คุณมีนะคะ ไอเดีย การทำสิ่งใหม่ๆ หรือว่าพรสวรรค์พรแสวงที่มี หรือว่าสิ่งที่ชอบ สิ่งที่คุณสนใจ หรือว่าความปัจจุบันที่คุณมีอยู่ ไอเดียที่คุณมีอยู่ตอนนี้ สร้างเป็นไลฟ์สไตล์ อะไรบางอย่างในตัวเอง เพื่อสร้าง personal branding สร้างอิสรภาพในตัวเอง เพราะว่าความคิดของคุณ คุณรู้ว่าคุณคิดสิ่งนี้ คุณกำลังทำสิ่งนี้เป็นแบบ step step คุณวางแผนสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นไอเดียและความสำเร็จที่ออกมาจากความคิดและความตั้งใจของคุณไปสู่อิสรภาพของคุณที่คุณต้องการ งดงามมากๆเลย 7ดาบนะ ใจเย็นนะคะ คุณค่าของความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆนะคะทุกคน The World โลกมีการเปลี่ยนแปลง แล้วการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณต้องการไปสู่ ความสำเร็จความมั่งคั่ง และคุณจะต้องทำสิ่งใหม่เพื่อที่จะท้าทายการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้นั่นเอง Choose the new direction ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมา คุณต้องการตัดสินใจอะไรคะ ตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง เชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง มีสิ่งดีๆ มีก้าวดีๆ ก้าวใหม่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็น connection ใหม่ๆ อีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจบางอย่างของคุณเกิดขึ้น สู่การโยกย้ายสู่ความสำเร็จการโยกย้ายไปสู่สิ่งใหม่นะคะ การกำเนิดเกิดใหม่ทำสิ่งใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่นั่นเองค่ะ เหมือนมีบางอย่างผลักดันให้คุณออกเดินทางออกไปสนุกสนานในชีวิตไปเฉลิมฉลองใหม่ๆ หรือว่าการเดินทางไกล plan ใกล้ๆ หรือว่าการโยกย้ายไปสู่สิ่งใหม่สำคัญมาก อาจจะเป็นไอเดียบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ อาจจะเป็น vacation อย่างที่บอก หรือคุณอาจจะจัดโต๊ะที่ทำงานใหม่ แต่งตัวไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ หรือว่า ทำความสะอาดบ้านใหม่ โยกย้ายอะไรใหม่ๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเหมือนกับว่า ถือเคล็ดบางอย่างนะ ถ้าไม่ได้ไปไหนไม่เดินทางไปไหนก็ทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ แต่งตัวไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ ซื้อต่างหู ใหม่ๆแบบนี้นะคะ ที่คุณทำได้มันจะสร้าง energy พลังงาน เพราะว่ามันคือความมั่งคั่งจริงๆที่กำลังจะเกิดขึ้นสู่อิสรภาพและก็การเปลี่ยนแปลง ชาวราศีเมถุนสวยงามมากๆเลยนะคะ The World ใครที่เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศ plan อะไรก็วางแผนสำรองดีๆนะคะ เชื่อว่าคุณมีเกณฑ์ที่ได้ออกเดินทางไกลหรือว่าเดินทางต่างประเทศหรือว่าทำสิ่งที่คุณรอคอยอาจจะเป็นงานออนไลน์ job ใหม่ๆที่มาจากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในช่วง นี้ก็ได้หรือว่าของโลกใบนี้ที่กำลังเกิดขึ้นก็ได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ